สวัสดีค่ะ น้องๆนะคะ เห็นน้องๆ request มาอยากให้พี่แป้งเล่นด่านจูดี้ซึ่งตัวพี่แป้งเองบอกเลยว่าพี่แป้งไม่ถนัดเล่นด่านผีเลยเพราะพี่แป้งเป็นคนที่กลัวผีมาก ขออนุญาตว่าถ้าคลิปนี้มีคำหยาบหรือเสียงกรี๊ดดังจนเกินไปก็ขออภัยด้วยจริงๆ คือก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นแบบด่านผีเนาะมารอลุ้นกันค่ะว่า พี่แป้งจะตกใจจนช็อกหรือเปล่า โอเค เราไปเริ่มกันเลย และวันนี้นะคะพี่แป้งก็เอาน้องๆและเพื่อนๆมาเล่นกับพี่แป้งด้วยนะคะ วันนี้บอกเลยว่าทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจในการที่จะมาเล่นแล้วหรือเปล่า โอเค เราไปเข้าเนื้อเรื่องกันดีกว่า แล้วเราจะต้องเข้าไปในสวนสนุกกันไปเร็วทุกคนไปเร็ว
ไปไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเบรก
อุ้ย อย่าทำอย่างนี้อย่าเบรกอย่าเบรก
อย่าเบรกอย่าเบรก
อันนี้คือ chapter 2เราไป chapter 1เรามี6คนพอดีเลยเฮ้ยแกฉันกลัว อ๋อนี่ไงรอ cooldown
เวลา
เฮ้ย
เอาละครับทุกคน
อุ้ย
อุ้ยโอ้โหเล่น first person ตายแล้วกูชิบหายแล้วไหนเราลองสำรวจซิว่าตรงนี้มีอะไรบ้างอุ้ยตรงนี้มันคือทางตันทุกคน
นี่ไงเครื่องเล่น
อุ้ย
อุ้ยอันทำอะไรกันแล้วนี่คือเครื่องเล่นอะไรอ่ะนี่เขาบอกให้เราอ่ะเข้าไปไหนเราลองมานั่งซิ
ขอไปนั่งหน้าละกัน
โอเค
เฮ้ยนั่งด้วยนั่งคนเดียวก็ได้
ไม่เอา
เอาแล้วใครจะมานั่งกับฉันล่ะไม่แต่ว่าเราต้องเข้าไปฝั่งนี้ปะอุ้ยอะไรทำอะไรอุ้ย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 อันนี้เราต้องมาอ๋อเราต้องมาเปิดอันนี้คือถังขยะ
เอาแล้ว
เฮ้ย
แล้วทำไมกูนั่งคนเดียว
เดี๋ยวมานี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วกระโดดอุ้ยมันจะพาเราไปที่ไหนเนี่ยทุกคน นี่มันคือรางรถไฟที่กำลังจะพาเราเข้าไปในสวนสนุกนี่นา
โอ้โห
อะไรอ่ะสนุกแม่มาทำอะไรเนี่ย
แกจะต้อง
อุ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ
นะโมตาสะพัก
เขาทำอะไรกันอ่ะเขากำลังบูชายันอะไรหรือเปล่าโหข้างหน้ามันมีอะไรอ่ะนี่มันเศษไม้ปลักหักพังเต็มไปหมดหรือว่านี่จะเป็นสวนสนุกร้างจริงๆทุกคนนั่นจูดี้โบกมือ bye bye โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนไปทำไมวะอุ้ยทำไมมันช้าอยู่ดีมันก็ช้าลงเฮ้ยอะไรมันโผล่มาเฮ้ยจมจมเฮ้ยเดี๋ยวเรือจมทุกคนเร็วๆเดี๋ยวเราเปิดไฟฉายก่อนทุกคนดูที่เราเหยียบอะไรอ่ะนี่มันจูดี้นี่นี่มันจูดี้นี่ทุกคน
ทุกคนมาทางนี้
เราไปทางไหนเราต้องไปทางไหน
นี้ทุกคน
นี่เราต้องขึ้นมาหรือเอ้าทำไมเราขึ้นไม่ได้แป๊บนึง
เราว่ายน้ำมาเราต้องว่ายน้ำมา
เรา
อ๋อเราต้องขึ้นทางนี้เปิดไฟทุกคนเปิดไฟฉายหรือยังเดี๋ยว อุ้ย
อะไรอ่ะ
เอาแล้วพี่จะขึ้นยังไง
เอาเอา เอาเอา
เอา
ขึ้น
เอา
ก็คือตรงนี้ไงครับ
โอเคแสดงว่าตรงนี้มันไม่มีน้ำแล้วทุกคนเราสามารถเดินได้แล้ว
อ๋อ
เฮ้ยมันมีป้ายให้อ่านอ่ะ
สือพิมพ์ ใช่มันมีหนังสือ
มันมีป้ายให้เราอ่านซึ่งเราอ่านไม่ออก
ฮอลลีวูด
คือง่ายๆคือตามหนังสือพิมพ์เขาบอกว่าคือจูดี้อ่ะเขาเสียความสวยงามไปแล้วซึ่งความสวยงามเนี้ยเขาเสียไปได้ไงเราจะมาตามหาคำตอบปริศนาของเรื่องนี้เว้ยที่จูดี้เขาหายไป แต่ละคน
เราจะแยก กันเดินดู
อ้าวแล้วเป็นอะไรกันเนี่ยเอา
<laughs>
เป็นแมวครับ
กลัวกลัว
เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่าเราจะไปทางซ้ายหรือเราจะไปทางขวาทุกคน
เรามุดไปดูกันไหม
อุ้ยเฮ้ยแล้วมันเสียงอะไรอะ
ฮะ
เสียงตอนมุดไงไอ้ตอนคานพี่
อ๋อตกใจหมด เอาจริงๆเราจะต้องคลานไปจริงๆเหรอ
มันก็กลับมาอยู่ที่เดิมด้วย
มันก็กลับมาอยู่ตรงนี้นะหันหลังมันดีพี่เนี่ยเรากลับมาที่เดิม
อุ้ย ดูสิหน้าจูดี้เปลี่ยนไปความสวยงามเขาหายไปแล้วมันเกิดจากอะไรอะเราต้องหาคำตอบกันทุกคนแล้วในตู้เนี่ยมันสามารถเปิดได้ไหม
ดูที่
ตู้ไม่สามารถเปิดได้นี่ อุ้ยนี่มันอะไรอะ
เฮ้ย อะไรอะปุ่มอะไรอะ
นี่มันปุ่มอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอา เดี๋ยวพี่ลองกดเอ๊ะ
เอ้ย
เดี๋ยว อะไร ใครเขามุดใครเขารีบมุดจัง โอ๊ย จะเรียกมา
A few moments later.
โอ้ยแล้วจูดี้ ไม่เดี๋ยวบาสเป็นอะไรบาสช็อกไปแล้วบาส บาส
ผมไม่ไป
เป็นอะไรบาสช็อกไปแล้วทุกคน เดี๋ยวใครวิ่งอยู่ข้างหูอ่ะไม่บาสแล้วเราจะไปยังไงบาส
วิ่งมาตรงประตูเปิดอะ
ทำไมไฟมันกระพริบแบบนี้
มาตรงที่ไอ้แมงมุมออกมา มาเร็วมาเร็วไปไปไป
ไปหัวใจพี่จะวายเปิดประตูปั๊บ แตกปุ๊บ
เอ้ย
อุ๊ยนี่มันอะไรอ่ะดูจูดี้นี่นะนี่มันรถจูดี้
Set the
ต้องหาน้ำมันเพื่อเผา
on fire
พี่แป้งครับ
รถของจูดี้
ฮะ
มาหยิบ
เจอกันหาน้ำมันไหม
นี่ไฟแช็ก
เข้ามาทางนี้พี่ประตูทางนี้
อุ้ย เดี๋ยวนะเรา
ประตูแล้ว
อุ้ยดูเสียงจูดี้ดิ เราต้องถือ
เออ
ออกมันกลับมาที่
ไฟแช็กไป
มันกลับมาที่เดิม
เดิม ระวังแมงมุม
ใช่เราต้องหาน้ำมันก่อนเราต้องเดินไปด้วยกันทุกคนเราต้องเดินไปด้วยกัน
ดูดีๆ ดูดีๆว่าแมงมุมอยู่ตรงไหน
อุ้ยตรงนี้ไฟกระพริบอีกแล้วไม่ดีเลย เดี๋ยวนึงนะพี่ขอดูก่อนว่าตรงนี้มันไปได้ไหมแสดงว่าไปไม่ได้ เฮ้ยมันจะเผาได้เหรอ
ต้องหาน้ำมัน
ต้องไปทางนี้
อ๋อคือเราต้องไปทางนี้เหรอ
โอ้
เดี๋ยวพี่ลอง
ไฟกระพริบ
โอ้
อันนี้คือเปิดได้ไหมอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยในห้องเนี้ยพี่
เอ้า
อ๋อมันเป็นห้อง
เอาไว้หลบไหม
ไว้หนี
อ๋อไว้หนีแมงมุมหนีจูดี้อ่ะ
แมงก่อน
เดี๋ยวไหนอะไรว้าย
何
อีทำไมไป
お前はもう死んでいる。
อุ้ยไฟแช็กพี่หาย
ไม่เป็นไรหยิบใหม่ได้พี่
แต่พี่ไม่อยากไปแล้วอ่ะไม่จูดี้กูขอไปก่อนกูขอไปก่อนกูขอไปก่อนโอ้ยพวกน้องไม่รักดีแม่งทิ้งกูหมดเลย
ไปทุกคน
เดี๋ยวพาพี่ไปเอาไฟแช็กก่อนอะนี่อันนี้ไฟแช็กอยู่ตรงนี้ใช่ปะ
ใช่ซ้ายมือพี่
อยู่ไหน
ชีวิตฉันต้องมาทำอะไรอย่างนี้จริงๆหรอ
เอกเป็นอะไร
ผมเจอจูดี้
ใช่เหรอเอ้ยตรงนี้เราขึ้นได้ปะเฮ้ยมันขึ้นได้ทุกคนตรงนี้มันขึ้นได้เราขึ้นไปไหนอะเฮ้ยมันมีบันไดมันมีบันไดเฮ้ยมันเขียนว่าทางออก เอกไม่เอานะไม่ล่อไปตรงนู้นเนอะเอก
มันจูดี้แบบทั้งตัวเลยอ่ะ
เดี๋ยวตรงนี้มันมีอะไรไหมน้ำเฮ้ยนี่มันน้ำมันหรือเปล่า
เฮ้ย
เสียงอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเราไปแอบอะไรตรงนั้นอะ
มันตกอะเมื่อกี้
แล้วใครไปแอบบาสแล้วดูอะไรเนี่ยแล้วพี่จะเอาน้ำมันจากไหนอะเฮ้ยมันก็คลิกไม่ได้อะแล้วเราจะเอาน้ำมันจากตรงไหนวะ
ที่จูดี้โย
โอ้โหแล้วโคตรไกลเลย
ผมเจอเหมือนทางไปต่อนะพี่
ไปไปไป
อันนี้อ่ะ
โอ้ไอ้วิ่งไอ้แมงมุมนั่น
เอาจริงๆป้าแสบคอมา
ร้องไห้แล้วผมน้ำตาไหลแล้วมันต้องหาห้องตาด้วย
ใครจะเปิดประตูไหม
มันเปิดไม่ได้ทุกคนเราต้องหาของก่อนแต่ว่าเราจะออกไปได้ยังไงล่ะทุกคนเขาไปกันแล้วแต่พี่งงตรงเอ้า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 เฮ้ยเอ้า
ได้วิ่งซ้ายตรงไป
แล้วเราจะวิ่งยังไงดูมันอยู่ตรงนั้นเนี่ยเอายังเดี๋ยวเราวิ่งพร้อมกันเราวิ่งพร้อมกันเราวิ่งพร้อมกันเอายัง
3 2 1
วิ่งไปไปทุกคนไปเร็ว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 วิ่งเร็ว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 ทุกคนวิ่งมามันลงได้หรือยังมันเอ้ามันก็ยังลงไม่ได้แล้วมันอยู่ตรงไหนอะประตู
เฮ้ยพี่
เฮ้ยกดเข้ามาได้
ทะลุประตูมาได้
กดเข้าประตูมีช่องแอร์ด้วยให้ไป
เรารอดแล้วไหนทุกคนเดินมาดิทุกคนเดินมาเร็วเดินมาด้วยกัน
อย่าพี่แม่อย่า
อะไร
เฮ้ย
คุยอะไรอะตาอะไรข้างหลังอะถอยมาถอยมาถอยมา อย่าดันใครดันตูดวะใครดันตูดทำไมไฟมันกระพริบแบบเนี้ย เอากูไปด้วยเอากูไปด้วย
กดย่อกดย่อพี่กด
อันนี้ให้คุณผู้หญิงไปก่อน
พี่ไม่อยากไปก่อนนะนำแทนพี่คนหนึ่ง
อุ้ยอะไร
อุ้ยนี่มันอะไรอะ แมงมุมตัวเมื่อกี้มันติดรากไม้ทุกคน แสดงว่าตอนนี้มันยังไม่สามารถที่จะทำอะไรเราได้แต่ตอนนี้เราจะไปทางไหนดี
นี่มุดไปมุดไป
มุดอีกแล้วเหรอ
ผมว่าต้องมุดตรงนี้ไป
มุดอีกแล้วเฮ้ยมุดอีกแล้วอะ ไปไปไปทุกคนไปเร็ว
ไปไป
เอ้าเดี๋ยวพี่ติดอะไรอะอ๋อได้แล้ว อะไรอีก อุ้ยนี่มันอะไร
อะไรอะ
มันคืออะไรอะแล้วเราจะผ่านไปได้ยังไงทุกคน
ไปไปไปวิ่งวิ่งก่อนมันจะกลับมาวิ่งวิ่งไม่รู้แล้ว
อุ้ย ข้างล่างนี้จะพาเราไปที่ไหนอะนี่มันคือปราสาทเหรอหรือเรายังอยู่ในสวนสนุกอยู่ทุกคน ดูจากที่ที่เราเดินลงมาสิเราจะต้องลงไปลึกขนาดไหนเนี่ยอุ้ยตรงนี้พี่อยู่ตรงรถนี่พี่มาถึงแล้วพี่มาถึงแล้วข้างล่างถ้าเราตกลงไปนี่แย่มากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวพี่นำเอง ขอทำใจก่อน ไปยังอุ้ย เดี๋ยวบาสไอ้บาสมันเข้ามาหลบในถังขยะ
บาสทำไร
น้องกู
ทุกคนตอนนี้เราออกมาจากสวนสนุกได้แล้วใช่ไหมแต่เอ๊ะ ที่ที่เราจะไปข้างนอกเนี่ยมันคืออะไรกันเนี่ย
ทุกคนไปก่อนเลยได้ไหมขอนอนตรงนี้
ไม่ได้ไปทุกคนค่ะไปเร็วเราจะเดินไปสำรวจกันอู้มันมีรถเก่าตรงนี้ด้วยทุกคนมันคือรถใครอะนี่มันรถนี่หรือเปล่ารถดอมเพลงมาสิ
A few moments later.
เสียงอะไร
เดี๋ยวเราวิ่งออกซ้ายแล้วก็ไปกลับบ้านได้ไหมอะ
อุ้ยตรงนั้นมันมีสวนสนุก
แมวด้วย
ไม่
ไหนแมว
แมวนู่นตัวใหญ่ๆนะใช่ไหม
เราจะเดินไปดูแมวไหม
ใช่แมวไหมอะ
เดี๋ยว
มันเป็นเครื่องเล่นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันเป็นเครื่องเล่นเครื่องเล่นมันเก่าไปหมดแล้วทุกคนก็อย่างที่เขาบอกเนอะว่าที่เนี่ยเป็นสวนสนุกร้างอุ้ยทุกคนนี่คืออะไรม้าหมุน แต่เอ๊ะม้าหมุนทำอะไรได้อะถ้าเราขึ้นมานั่งแล้วไงต่ออะอะไรมันหมุนหมุนอยู่อะทุกคนมาเร็ว
โอ้โหเครื่องเล่นไม่เหมาะสำหรับผู้ใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยพี่เห็นหุ่นแล้วพี่เห็นหุ่นแล้วนั่นไงตาเขียว อุ้ยเอาใครเปิดเฮ้ยมันกำลังมาตรงนี้หรือเปล่า
ม็อบ
ม็อบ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 
ม็อบ